อ้าวมีคนดูเราหรือยัง หมีน้อย โอ้โห วันนี้อากาศร้อนมาก แอร์ห้องแม่โอ๋ขนาดเพิ่งล้างไปเอาไม่อยู่เลยอ่ะ <laughs> ต้องใช้พัดลมช่วยน้องเลยโป๊เลยวันนี้นุ่งโป๊นะคะ ไม่ได้ใส่เสื้อผ้าค่ะ อ่ะ ดูกันเพลินๆไปนะคะ อ่ะอ่ะอ่ะ คือข้างนอกร้อนมากๆ ห้ามกระโดดใส่แม่นะ พาเพลินนะ นี่ ไม่นะ แม่แบบแผลเก่าก็เพิ่งหายแผลใหม่มาอีกแล้ว นะ อย่าแทะนะ พาเพลิน พาเพลิน ของเล่นเต็ม แม่โอเอาตะกร้าหวายอ่ะ ออกไปเก็บ เพราะว่าพาเพลินแทะหมดเลยอ่ะ แทะหูหวายอ่ะ กินหมดเลย แล้วก็อ้วกออกมาไง ก็เลยต้องเอาไปเก็บ แล้วก็เอาตัวเอาตัวที่มันเล่นประจำเนี่ย ใส่ไว้ในที่นอนมัน สวัสดีทุกคนนะคะ พาเพลิน แทะอะไรอ่ะ อ๋อ แทะเป็ด คิดว่าแทะขอบประตูแม่อีก กลางวันแบบนี้ไม่ดีดนะ ไม่วิ่งนะ ไม่วิ่งแบบตอนกลางคืนนะ จะแค่ซอฟต์ๆอย่างเงี้ย แค่เนี้ยแหละ โอ้โห พาเพลินดื้อมากจนต้องมีไม้ปราบซนน่ะ มีไม้ขาวๆไว้อันนึงอ่ะ เวลาแบบ เวลามันคันเขี้ยวใช่ไหม แล้วมันยังไม่อยู่ มันก็จะงับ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 ไล่งับป้ากับแม่โอตลอดเลยไง ต้องมีไม้คอยตีไว้ คือแม่โหอะ นอนเฉยๆอย่างเงี้ยต้องคุมโปงไว้อะ โผล่ให้มันเห็นหน้าไม่ได้นะมันกระโดดงับตลอดเลยกระโดดใส่หน้าตลอดเลย ตอนนี้กำลังเพลินกับเป็ดอยู่ไม่มาหันใส่แม่หรอก นี่เพิ่งตื่นนอนนะคะน้องเพิ่งตื่นนอนเมื่อกี้นี้ เดี๋ยวกำลังจะพาไปอ้านั่นไงเผลอไม่ได้โอ๊ยพาเพลินแม่เจ็บ ไม่เอาอะปะฟันแหลมๆมาเห็นไหมเห็นไหมเผลอแป๊บเดียวเองเห็นปะมันไวมาก ไม่เอาแม่เจ็บพาเพลินเจ็บไปหมดแล้วเนี่ย เลาะแขวดีกว่าเลาะแขวออกดีกว่า ฮะเลาะแขวทิ้งดีกว่า ฮะดีไหมเนี่ยแขวเนี่ยดูแขวน้องนะคะเนี่ยไม่ให้แม่โอกรีดกรีดกรีดได้ไงเห็นไหมเนี่ยเนี่ยโอ้โหฟันเต็มปากอย่างกับแบบปลาฉลามเห็นไหมเนี่ยเนี่ยไม่ให้แม่โอกรีดได้ไงอ่ะ เจ็บ แล้วมันก็เร็วๆนะเวลามันกระโดดทีอ่ะ เนี่ยเนี่ย แขวเนี่ยแขวเยอะมาก ฮะ เอ้ยเบาๆพาเพลินอย่างนั้นแม่ใช้ไม้อายสิทธิ์นะ นั่น ไปเอาตุ๊กตาหนูมาเล่นปะไปเอาตุ๊กตามาเล่นปะตุ๊กตาหนูอะเอานี่เอาเอาเอาอีหมูไป โอ้โหเจ็บไปหมดแล้ว ไม่ต้องเลย อ่ะเนี่ยเห็นไหม เอ้ยนี่แน่ไปเลย
ใครอึใครอึอะไร
นี่ไงไลฟ์สดอยู่ป้าช่วยด้วย
เหรอทำไม
โอ้โห
ตั้งแต่วันเลยเหรอฮะ
เผลอเผลอแป๊บเดียวไม่ได้กระโจนใส่เลย
แต่วันเลยเหรอตั้งแต่วันเลยเหรอฮะ
อ่ะ แอร์ห้องเราเอาไม่อยู่เราเพิ่งล้างแอร์หรือว่าขนน้อยๆของพาเพลินมันเข้าไปตันฟิลเตอร์อีกแล้วอ่ะ พอดูตรงหน้าพัดลมดิ
แต่มันไม่ตัดเลยนะ
เออเนี่ยดูตรงหน้าพัดลมดิขนน้อยๆเต็มเลยอะขนพาเพลินอะ เห็นปะ
อืม
เออสงสัยต้องล้างฟิลเตอร์อีกที
อี หืมหิวยังหิวยัง
ขอบประตูคือขอบบัวข้างล่างตามเสาเนี่ยไม่เหลือแทะแม่โอเอาเอา เอาแผ่นเอาเทปกาวไปแปะก็ลอกเทปกาวออกมา